ค่ะท่านคะสำหรับวันออกพรรษานี่มีความสำคัญอย่างไรบ้าง
ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน สำหรับวันสำคัญของชาวพุทธ ที่จะเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง เราเรียกกันภาษาชาวบ้านว่าวันออกพรรษา ถ้าเรียกตามภาษาพระสังฆกรรม ก็เรียกว่าวัน ปวารณาออกพรรษา สำหรับการออกพรรษานั้นก็เป็น กิจกรรมของพระสงฆ์ ที่ท่านอยู่จำพรรษามาครบ3 เดือน หรือว่าไตรมาส การออกพรรษานั้นก็หมายความว่า เป็นวันที่ภิกษุสามเณรสามารถไปค้างแรม ที่อื่นได้นอกจากวัดที่ ตนเองนั้นได้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือน สำหรับการออกพรรษานั้นจะตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ทุกปีสำหรับในปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2555 ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 11 ในส่วนของพระสงฆ์นั้น ก็จะมีพิธี ภาวนาออกพรรษาก็หมายความว่า เปิดโอกาสให้ภิกษุสามเณร ที่ได้อยู่จำพรรษาในอาวาสต่างๆได้มีการว่ากล่าวตักเตือนกันเพื่อ ความอยู่เย็นเป็นสุข ด้วยเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมและเมตตามโนกรรม ฉะนั้นวันออกพรรษานั้นก็ถือว่าเป็นวันสิ้นสุดแห่งการอยู่จำพรรษา ของพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในอาวาสนั้นๆนี่คือวันออกพรรษา ซึ่งพระสงฆ์ก็จะมีพิธีกรรม ในส่วนของญาติโยม ก็จะมาทำวัดมาที่วัดกันตอนเช้ามา สมาทานศีลมาถวายภัตตาหารรับพรฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ ในส่วนของวัดหลวงและอีกหลายวัด ก็ยังได้จัดพิธีเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกอีก13 กัน ตั้งแต่การทศพรกันที่1ไปจนจบกันที่13คือนครกัน วัดหลวงก็เริ่มตั้งแต่เวลา ตี 5:30 เป็นต้นไป จนถึงเวลาประมาณ 21 นาฬิกา ก็เป็นอันสิ้นสุดการเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกทั้ง13 กัน ในส่วนของพระเวสสันดรชาดกนั้นถือว่าเป็นการบำเพ็ญ บารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดรซึ่งบำเพ็ญทานบารมี ฉะนั้นเราก็มีความเชื่อว่าหากผู้ใดผู้หนึ่ง ได้ฟัง พระเวสสันดรชาดกครบทั้ง13 กัน ท่านก็บอกว่าจะมีสุคติ เป็นที่ไปก็หมายความว่าเกิดบนสวรรค์แน่นอน นอกจากนั้นก็ยังได้พบ ในพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ฉะนั้นในวันออกพรรษาปีนี้ จึงขอเชิญชวนญาติโยมศรัทธาสาธุชน ไปวัดใกล้บ้านเพื่อสร้างบารมีด้วยการรักษาศีล ถวายทานเจริญจิตภาวนา ฟังพระเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกครบ13 กัน ก็ขอเชิญชวนญาติโยมไปร่วมพิธีตามวันเวลาและสถานที่ใกล้บ้านท่านขอเจริญพร
นอกจากนี้ในช่วงออกพรรษาจะมีประเพณีหรือกิจกรรมทางพุทธศาสนาอย่างไรบ้าง
ขอเจริญพร นอกจากในช่วงนี้นอกจากจะมีเทศกาลออกพรรษาแล้ว วันรุ่งขึ้น ก็จะมีวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เราเรียกว่าวัน ตักบาตรเทโวโรหณะ หรือภาษาชาวบ้านเราเรียกง่ายๆว่าวันตักบาตรเทโวก็หมายความเป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ณที่เมืองสังกัสสนครชมพูทวีปในครั้งพุทธกาล ก็เป็นวันที่พระเจ้าเปิดโลกชาวบ้านก็เรียกว่าอย่างนั้นหรือว่าโลกะวิวรณะวันที่พระเจ้าเปิดโลกก็หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าเป็นวันที่ให้มนุษย์เทวดา และสัตว์นรกตลอดจนภพภูมิต่างๆได้เห็นซึ่งกันและกันด้วยตาเนื้อ และในวันนี้เป็นวันที่ พระสงฆ์ตลอดจนญาติโยม มีความปลื้มปิติดีใจ ที่จะได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศโปรดพุทธมารดาเป็นเวลา3 เดือนลงจากสวรรค์มาสู่โลกมนุษย์ ท่ามกลางเหล่าพรหมและเทวดาก็หมายความว่าพระองค์จะเสด็จมา ที่เมืองสังกัสสนครทางบันไดแก้วมณี ส่วนบันไดเงินบันไดทองนั้นก็จะมีพระพรหมและเทวดานั้นคอยตามส่งพระองค์ที่ประตูเมืองสังกัสสนคร ที่ประตูเมืองสังกัสสนครนั้นก็จะมีประชาชน เป็นจำนวนมากก็จะนำภัตตาหารข้าวหวานมา ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราชาวพุทธเราก็ได้สืบต่อพิธีการดังกล่าวด้วยการทำ พิธีตักบาตรเทโวโรหณะหรือว่าตักบาตรเทโวในสมัยโบราณนั้นเราจะตักด้วยข้าวต้มมัดก็หมายความว่าพอมีคนมาเยอะๆ จะใช้ทัพพีตักข้าวก็คงไม่สะดวกก็คงใช้ลูกต้มข้าวต้มลูกโยนใส่บาตรพระพระก็มีจำนวนมากญาติโยมก็มีจำนวนมาก แต่ทีนี้ในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะที่วัดหลวงของเรา ครั้นจะตักบาตรด้วยข้าวต้มและ ข้าวสวยเกรงว่าจะ เหลือและอาจจะนำความเสียหายมาในการ เป็นอยู่ได้ฉะนั้นจึงขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมได้นำเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาตักบาตรพระที่วัดหลวงของเรา โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ลานโพกุฏิสามัคคีแสวงธรรม สำหรับวันตักบาตรเทโวโรหณานั้นก็จะตรงกับวัน แรม1ค่ำเดือน 11 ทุกปีปีนี้ก็เช่นเดียวกันก็ตรงวันพุธ ที่ 31 ตุลาคม 2555 ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมพิธีตักบาตรเทโวโรหณะในวันและเวลาสถานที่ดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร